โอ้ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเอง Maverick Gamer Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า Find the Markers ก็แบบนี้ก็จะเป็นการค้นหานะครับ แล้วก็เป็นการสะสมปากกา marker นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละสีแต่ละรูปแบบนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบหาง่ายกับหายากนะครับ แล้วก็ระดับยากค่อนข้างจะมีนะครับงั้นก็มาดูในตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงโลโก้มันนะโอเค อันนี้ก็คือ marker ทั้งหมดนะครับ ก็มันจะมีทั้งระดับเอ่อไม่รู้กี่ระดับกันนะครับก็ต้องเลื่อนดูกันแล้วกัน อันนี้ปานกลางกันเนาะนี่ค่อนข้างไม่เท่าไหร่อันนี้ก็ อันนี้ก็คือรุ่นแบบยากกันเนาะแม่งก็หายาก โอ้โหแม่งมีกลิ่น marker ด้วยแบบ เอิ่มเกิดข้อผิดพลาด marker นะ หรือแปลเป็นไทยแม่งมีนาสัตโลเลย โอเค นี่มีหลายรูปแบบ โอ้โหโคตรยาก Jesus โอ้โหอโมกุสซัสเมเกอร์เอ้ยซัส marker เฮ้ยมีด้วยเหรอวะอโมกุสมันก็ยังมาวะ เออ ตลกมากเลย อันนี้อะไรเนี่ยมาคูลัส what the hell ฮะโอเค งั้นก็เอ่ออันที่ผมเก็บไปชิ้นหนึ่งกันเนาะก็ไม่ต้องไปสนแหละ <laughs> ก็คือมันผมผมเผลอไปเก็บนี่แหละตอนยังไม่ได้ถ่ายอะเนาะโอเคงั้นก็ไปหาอย่างอื่นแล้วกันครับ ก็คือผมกดไปแล้วอันหนึ่งงั้นก็ โอเค ช่างเถอะนะครับงั้นก็มาเริ่มหากันเลยนะครับฮึบอันนี้เริ่มจากการกระจมน้ำกลัวมุ่มมุ่มมุ่มเฮ้ย <laughs> โอ้โห แรกๆแม่งยังหาเจอ โอเค โชคดีเฮ้ยไม่โดนเหรอวะโอ้โอเค ตอนนี้เราได้ เอ่อน้ำเงินเข้ม marker dark blue marker โอ้โห แม่งเอฟเฟกต์น้ำโคตรดัง <laughs> เออบุดขึ้นติดขึ้นนี่เอ้ยโอ้ยบังคับยากเนาะโอเค ได้ละแหมแบบแรกกูได้ก่อนเลยอย่างแรกเนี่ย โอเค มาหากันต่อกันเถอะเพื่อนๆโอเค อันนี้เก็บได้ไหม แม่งปักกับต้นไม้เลยวะเฮ้ย ผึ้ง marker ไปกูเก็บ โอเค อือหือผมนึกว่ามันต้องกดน้ำเราถึงจะได้อะแต่ที่ไหนได้อะแม่งกระโดดฉกหรือไม่ก็เอาเอาตัวไปใกล้ๆมันแหละ แล้วก็เราก็จะได้เลย โอ้โหแบบนี้ก็ได้หรือ What อือหือเสียงแปลกๆเอเลี่ยนมาหรือยังไงเนี่ย เสียงอะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไร เอาหาละ ถ้าผมเข้าไปในนี้ อือ ตกลงมึงมันเป็นเสียงอะไรแวะ อืม เอาหาดู หาดู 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 อืม ก็จะต้องเป็นตาทิพย์ให้ดีนะครับ มันก็เป็นแบบแนวจูนสมองอะนะว่า marker มันอยู่ตรงไหน เออเรียกเออเรียกว่าปากกาก็ได้นะ ปากกา อืม แค่เนี้ย <laughs> โอเค อืม มาดูสิ ข้างบน อันนี้อะไร กับดักเหรอ ถ้ากูเหยียบไปจะเป็นไง ไม่ใช่กับดักใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ มาขึ้นไปขึ้นไป โอเค ทะลุยันถ้ำเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ อันนี้อะไร สีเหลืองเหรอ คืออะไร เก็บดูหน่อย หึเอาเฮ้ย อืม มันคืออะไรนี่ โคตรมืดเลย <laughs> กดลุก marker อะไรเนี่ย ไข่หรือ ไข่เหี้ยอะไร เดี๋ยวกู ว้าว นี่กูอยู่ที่ไหน เอ้า what เดี๋ยว แวบ แวบใหม่ แวบใหม่ โอเค เก็บ ไปได้ อืม โอ้ อะไรเนี่ย เอาเขาคุยกับเขาได้ไหม ว่าไง Can you find my baby my baby is อ๋อ ลูก ลูกหายเหรอ ต้องการลูกงั้นเหรอ What the เอิ่ม where did to go เข้าไปอยู่ไหนแล้วหรือ อ๋อ it left อืม เข้าไปภูเขาเหรอ mountain I don't know where to เออ แปลไม่ออก <laughs> โอเค แล้วก็ say goodbye แล้ว <laughs> คงไม่รู้แหละ โอเค แต่ก็แปลได้ง่ายๆให้ฟังอะเนาะ โอเค ถือว่า อืม ไปหาลูกเองเหอะเมื่อกูพวกกูเกี่ยวอะไรด้วย กูแค่จะมาหาอีปากกาโง่ๆเนี่ย เฮ้อ โอ้โหแม่งเสียเวลาเดินว่ะ โอ้ อันนี้ โอ้ มีปุ่มวิ่งอยู่ เจ๋ง สวัสดีแม่งจะไม่ต้องขี้เกียจเดินแล้ว โอเค ปากกานี่คุยไม่ได้ กูจะเก็บ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ อืม คุยกับเขาหน่อยก็ไม่เป็นไร ช่วยด้วย เป็นไรไปเหรอ เป็นไรไป เพื่อนฉันหายไปแล้ว นายช่วยหาให้ฉันหน่อยได้ไหม อยากให้หาเจอไหม เอิม มีโน กูควรตอบไม่ดีคุณผู้ชมอะ เพื่อน เพื่อนมันหายอะ มันต้องการช่วยเหลือจากผมอะ อืม no กูไม่มีเวลา <laughs> โอ้โห ขอโทษนะเพื่อน ฉันไม่มีเวลาช่วยเพื่อนนายหรอกนะ คือว่าฉันมีธุระของฉัน <laughs> โอ้โห ผมไม่ได้ตอบมันเลย ถ้าผมตอบยอมรับเนี่ย ไม่รู้มันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าตอนนี้มันคือภารกิจพวกกูเว้ย กูไม่อยากให้ทำเวลาตัวเองแม่งนั่นลงหรอก โอ้โห อืม red marker ว้าว โอ้โห กูเจอกี่ชิ้นแล้ววันเนี่ย เออ ขึ้นไป ขึ้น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  เอาวัดเดียว โอ้โห invisible gold marker เจ๋ง เราเจอ marker อันหนึ่งแล้ว เอ้ย เอิม <laughs> ไอ้เหี้ยกี้ก็พูดไม่ออกเลย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห Snowman marker นี่ได้มาแล้ว ว้าว เจ๋งไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห จมดินไปว่าเพื่อน <laughs> โอเค ได้อีกชิ้นแล้ว Snowmaker ว้าว so so amazing ว้าว โอเค หากันเถอะ บ้านนี้มีอะไรบ้างไหม ว้าว โอ้โห <laughs> เอาละเชี่ยอะไรเนี่ย กูเจอมาผูกคอตาย marker เอ้ยเพื่อน อะไรเนี่ย hanging marker ไม่ได้ผูกคอตายแต่มึงผูกขาตัวเอง โอ้โห ตกใจชิบหายเลยเหี้ยนี่ เชี่ยนี่ <laughs> อ่ะ คุยกับมันก่อน สวัสดี นายโอเคไหม ใช่ ฉันโอเค ตอนนี้ฉันกำลังถูกขา ผูกขาอยู่รอบๆนะ <laughs> เฮ้อ get it เข้าใจไหม อืม อะไรของมึงวะ เออ มึงจะถามว่ากูเข้าใจไหม กูจะเข้าใจได้ไง โอเค อืม โอ้โห ไว หูไวนะเราอะ ไม่ได้หูแว่วนะ หูไวต่างหาก เออ โอเค อืม เดี๋ยวก่อนยี่ เดี๋ยว โอเค <laughs> กูต้องไปหาที่อื่นแล้วล่ะ โอเค สามที่พิเศษนะครับ ที่ผมยังไม่ไปนึกว่ามันจะไปไม่ได้ใช่ไหม โอเค นี่คือบ้านร้างใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรระเนระนาด นี่บ้านนายไม่อยู่มากี่ปีแล้ววะเนี่ย โอ้ อะไรกัน อืม baby marker ว้าว ก็เจอแล้ว โอ้โห ไม่นึกเลยว่า เดี๋ยว baby marker หนูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ทำไมไม่มาหาแม่ แม่ แม่ไปถามเราเมื่อกี้อะ มานอนตรงนี้อ่ะลูก <laughs> ไปหาแม่เร็ว เดี๋ยวพาไปส่งให้นะ โอเค <laughs> ป่าห้องน้ำไม่มี เดี๋ยวห้องต่อไป ระเนระนาดโลกชิบหายเลย โอเค หลังต่อไปนะครับ หวังว่าคงจะมีเนาะ โอเค หาต่อ อืม ไม่มี หลังต่อไป ว้าว นายทำอะไรอยู่ละเพื่อน เล่นคอมอยู่เหรอ หรือว่านายเป็นนักโปรแกรมเมอร์ก็ได้ไอ้ marker จับได้ละนี่ what Michael Peer เอ้ย Marker Peer เหรอ โอ้โห นี่คือยูทูบเบอร์เลยนะนั่นน่ะ มาอยู่อะไรตรงนี้ครับ ว้าว สงสัยคง cast เกมอยู่ในบ้านแล้วสินะ อยู่ไหวเปล่าพี่ <laughs> ยังอยู่ไหวเปล่า <laughs> โอเคถือว่าเราเจอ marker ยูทูบเบอร์ของเรานะครับแหม <laughs> เจ๋งว่ะ อืม ว่าแต่จะมีอะไรบ้างไหมงั้นก็ไปดูกันเถอะ วันหลังต่อไปผมคงไม่ค้นหมดหรอกครับผมขี้เกียจ โอเค กูเจอ ดี marker โอ้โห ยูทูบเบอร์อีกคนหลังจากมาร์คอืมอะไรนะ marker เพียเออ Minecraft นี่ Dream Minecraft ว้าว เจ๋งเลยเลย ว้าวผมควรค้นหาอีกไหมคุณผู้ชมครับผมว่า โอ้ พอ <laughs> ไม่โคตรนานแล้วไหนก็คือตอนนี้ผมก็ถ่ายดึกด้วยสิ อีกรอบแล้วหนึ่งนะครับ กับถ่ายดึกแห่งปี Channel <laughs> ก็คือไม่อยากจะเสียงดังก่อนนะครับ แต่ถ้า อืม เออ ก็เสียงดังได้อยู่แหละ แต่อย่ามากก็พอแล้วไม่งั้นคนข้างๆห้องเนี่ยแม่งอาจจะมีสาเหตุตามมาด่ากูถึงนั่นก็ได้นะ โอ้แล้วคือกูพูดไม่กี่รอบวะเนี่ยกับเอิมโดนด่าในยามดึกวะเนี่ยตอนอัดคลิปเนี่ย <laughs> คือความระแวงมักจะมีอยู่เรื่อยแหละคุณผู้ชมฮะ <laughs> เอาเหอะไปไปหาที่อื่นกัน โอ้โห พอมาบ้านอีกหลังเนี่ย แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห marker หกล้มกันเลยหัวฟาดพื้นอะเป็นไรเปล่า มาให้กูเก็บ โอเค olive marker เอิมอืมปากกามะกอกเหรออืมอืมมีอะไรอีกไหม เออลดเสียงก่อน เดี๋ยวมันดัง <laughs> โอเค ก็ควรไปหาอะไรอีกก่อนไหมคุณผู้ชมฮะ ตอนส่งท้ายคลิป โอเคหวังว่าที่ไหนคงจะมีที่ไหน อืมอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ <laughs> อย่าคิดว่ากูไม่เห็น อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ขอลดเสียงสักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวกลัวมันดังกว่าเสียงผมแล้วมันคือมันจะเสียงเบาไง โอเค อืม เดี๋ยว หินล่องหนหรือตกไปเอ้ยได้ละ อืม ว้าว escape โอ้โห ไม่เคยไปที่นั่นเลย งั้นก็ไปสักพักก่อนดีกว่า วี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 กาแชนี่ แทน เดี๋ยวมันมันแปลว่าอะไรวะ แทน marker เลยถ้าใครรู้ก็แปลส่งผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เฮ้ย what the fuck อะไรเนี่ย ก็คือบทโดนตบไหมโดน โดนแล้ว โดนแล้วครั้งโอ้โหอ๋ออีกรอบมึงอีกรอบมึงอันนี้คือไม่เบาอยู่ ยังเบาได้เบา เฮ้ย อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งตกดิเฮ้ย เออ อยู่นิ่งๆฮึบ Fucking Jesus เออ อ่ะ ความพยายามต้องไปจน โอ้ยสัตว์เอ้ย โอเค โอ้โหโคตรใกล้อ่ะแล้วคือต้องตั้งสติให้ดีนะครับแล้วคือแม่งกังหันแม่งหมุนเร็วมาก กูจะผ่านไปได้ไหมเนี่ยถ้าผมไม่ผ่านนี่คือผมขอจบคลิปเลยนะผมขี้เกียจขึ้นไปเล่นใหม่อ่ะแล้วคือแบบนี้จะเอาไว้เหรอวะ อ่ะออกจากตะโก พอแล้วครับ <laughs> แล้วตรงนี้มีอะไรหรือไปไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหแย่จังเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบแล้วกันเดี๋ยวไปดูในพีระมิดก่อนว่ามันมีอะไร โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โหเจอแล้ว อะไร โอ้ทรายปากกาทรายปากกา sand marker ฮะ โอ้มีอีกชั้นหนึ่งแฮะ ว้า โอ้ อือหือทำไมกูไม่เห็นวะเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยไม่รู้มันจะมีเชือกแม่งจู่ๆผมก็ตายอ่ะโอเค อืมโอเคข้ามดีๆ โอ้ยขนลุกว่ะกูต้องเก็บ marker ชิ้นสุดท้าย เอ้ย Temple marker ว้าว โอเคมีให้จุด checkpoint อยู่ตรงที่ล็อบบี้โอเคเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆในแต่ละสัปดาห์นะครับแน่ ก็ผู้ชมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับที่สีหน้าของผมนะครับผมก็นึกว่าตัวละครมันยังโหลดไม่เสร็จแต่ที่ไหนได้แม่งเหลือแค่หน้าผมอ่ะสีหน้าผมแม่งหายไปไหนไม่รู้แม่งยังกับผีไหลผีไร้หน้าเลยอย่างกับ Slenderman นี่โอ้โห นี่ขนาดนากันนะเนี่ยยังไม่ขึ้นอีกแล้ววะแล้วคือคนอื่นแม่งมีกันหมดโดยเฉพาะกูเนี่ยโอ้โห sad เลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะ <laughs> ก็อย่าไปสนเลยแล้วกันนะเนาะก็ทำตัวเหมือนปกติแล้วกันแม่งเห็นแล้วแม่งทุเรศว่ะ โอเคนะครับก่อนบอกลาเรามาดูของสะสมที่ผมมาแต่ละระยะทางนะครับว่าเราได้แบบไหนบ้างนะครับกับเอ่มหลายโหมดหลายหลายแบบดีวะ <laughs> โอเคเรามาดูกันเลยนะครับมีทั้ง Baby Dark Blue แล้วก็ Dream Craft แล้วก็มีผี marker อะไรเยอะแยะนู่นนี่นั่นโอ้โห <laughs> ก็ถือว่าระดับง่ายนี่ก็จะหาง่ายน่าดูเนาะขนาดหายากมีเปล่าปานกลาง มีได้แค่สองอย่างเองอะเนาะ <laughs> แล้วระดับยากล่ะมีเปล่ามาดูกันดิ เออไม่น่ามี <laughs> ผมเนี่ยค่อนข้างจะ หาง่ายไปเนอะแต่ว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าหายากมันเป็นยังไงอะเนาะก็ ช่างเหอะ <laughs> ไว้ค่อยโอกาสหน้าแล้วกันสำหรับพวกเรากับหา marker แต่ละรุ่นนะเนาะ <laughs> แค่นี้แหละก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวกันไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ไปแล้วนะครับบ๊าย